ใครไม่เก่งเรื่องของการทำคลิปฟังคลิปนี้นะคะ ทุกคนทุกคนจะได้สาระไป ก่อนที่จะไปฟังก็อย่าลืมกดไลค์และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ที่พลาดไม่ได้อย่าลืมส่งต่อข่าวสารดีๆด้วยนะคะ สิ่งสำคัญนะคะในการทำคลิปหากเราทำคลิปไม่เก่งนะคะน้ำหวานจะแนะนำทุกคนว่าให้เราไป adapt คอนเทนต์ของเพื่อนนะคะ มาดัดแปลงนะคะเป็นคอนเทนต์ในลักษณะแบบใหม่นะคะ อย่างเช่นคอนเทนต์เพื่อนๆอาจจะมีคอนเทนต์ตลกนะคะ ที่อาจจะกระโดดโลดเต้นหรือว่าขับรถเป็นแล้วนะคะตกรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็อาจจะไป adapt จากการปั่นจักรยานแล้วก็ตกก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเดินไปแล้วตกบ่อน้ำแล้วก็อาจจะเดินไปนุ่งผ้าถุงแล้วก็ตกบ่อน้ำนะคะ อันนั้นก็เป็นการ adapt คอนเทนต์ของเพื่อนนะคะ ก็คือหาคอนเทนต์รูปแบบใหม่ คอนเทนต์สร้างสรรค์แล้วก็มีความแปลกใหม่ด้วยนะคะ หากใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยคอนเทนต์ของพี่อะไม่รู้ว่าจะไปในแนวไหนดีล่ะน้ำหวาน พี่ควรที่จะต้องทำยังไงให้ระบบดันช่องของพี่น้ำหวานจะแนะนำนะคะ มีอีกหนึ่ง trick นะคะ ก็คือว่าทุกคนสามารถทำคอนเทนต์หรือว่าเอาตัวเองมาแปะในคลิปนะคะ ที่เขามีลักษณะที่เป็นคอนเทนต์ที่แบบปังๆหน่อยสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวน้ำหวานจะลองทำดูสักวันนะคะ เดี๋ยวจะดูว่าคอนเทนต์นั้นจะปังจริงหรือไม่ แล้วหากวันนี้นะคะ พี่ๆรู้สึกว่าทำไปแล้วเหนื่อยท้อนะคะน้ำหวานจะบอกทุกคนว่าไม่มีใครสำเร็จตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มทำนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วหากใครที่ยังไม่ผ่านการสร้างรายได้ หรือใครที่ผ่านแล้วอยากจะทำคลิปให้ปังนะคะ ก็พยายามอัปเดตคลิปขึ้นไปเยอะๆ แล้วสิ่งสำคัญนะคะ คุณภาพของคลิปภาพจะต้องมีความคมชัด สิ่งสำคัญนะคะ เนื้อหาในคลิปของเรานะคะ อาจจะต้องเป็นต้นฉบับนะคะ ถ้าหากใครไม่เป็นต้นฉบับนะคะ แรกๆก็อาจจะปังเนาะแต่หลังๆก็อาจจะร่วงนะคะ